วันนี้เราจะมาพูดถึง กายกับใจ หรือ หรือรูปกับนามที่ภาษาบาลีเขาเรียกกันรูปกับนาม รูปก็คือร่างกายของเราเนี่ย คือร่างกายของเราเนี่ย ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มาประกอบกัน เราเรียกว่ารูป รูปเนี่ยมันมีอายุการใช้งานมันก็เหมือนธาตุทั้งหลาย แต่นามก็คือใจของเราเนี่ยนามนี่ก็ประกอบด้วย เวทนาก็คืออารมณ์อารมณ์ อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยๆก็คืออารมณ์ เวทนาประกอบด้วย นามประกอบด้วยเวทนา สัญญานี่ความจำสังขารการปรุงแต่ง วิญญาณความรู้สึก นี่ที่เราเรียกว่านาม หรือว่าใจ เราจะเรียกง่ายๆก็คือรูปก็คือกายของเราเนี่ย รูปเขา เขาเลยเรียกรวมกันว่ารูปนามขันธ์ห้าก็คือ รูปนับเป็นหนึ่ง เวทนาก็สอง สัญญาก็เป็นสามสังขารเป็นสี่ วิญญาณเป็นห้าเรียกว่ารูปนามขันธ์ห้า ในร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยรูปนามขันธ์ห้า กายของเราเนี่ยมันมีอายุการใช้งาน จิตวิญญาณเนี่ยเราไม่มีอายุการใช้งานมันอายุมันสิบหก เทียบกับเหมือนอายุสิบหกตลอดเวลา สองอย่างนี้ทำไมมาบรรจบกันได้ พอเรามีปฏิสนธิเกิดในครรภ์มารดาปุ๊บจิตวิญญาณเราก็เข้าไปเลย แล้วมันไปอยู่กับเราตั้งแต่เราอยู่ในท้องแล้ว จิตวิญญาณของเราเนี่ยมันไปอยู่มันไปยึดกายเนี้ยตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว ทำให้เราต้องคิดว่ากายนี้มันคือเราเราคือกาย เราคือกายนี้เราก็จะยึดเพราะเรายึดมันนะตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว เอาเกิดมามันมากับเราอย่างเงี้ยพอมันเกิดมาปุ๊บมันก็อยู่กับเราเราก็อยู่กับมันเราเลยยึดมันว่ามันเป็นของเรา เราก็ยึดกายนี้มันว่ามันเป็นของเรา พอเราไม่สบายขึ้นมา เรา เราแก่เราก็ วิตกกังวลนะ เราแก่เราแก่ พอไม่สบายขึ้นมาเราเจ็บ พอถึงเวลาจะตายขึ้นมาโอ้เราตายยิ่งโอ้วิตกกังวลไปกันใหญ่ เพราะเรามายึดกายนี้จริงเราไม่ได้เป็นกายมันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ตามอายุของมัน กายนี้มีอายุการใช้งาน ปัจจุบันเนี่ย อายุของคนเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ปี แต่คนที่อายุมากกว่าเจ็ดสิบสี่ปีก็ถือว่ากำไรละ เรากำไรละมันมีกำไรเราอยู่ด้วยบุญด้วยกุศล อยู่เพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศล ให้เราคิดพิจารณาดูว่าอ๋อกายมันเป็นของมันอย่างนี้เราดูซิว่าเนี่ย กายเราเกิดมาตั้งแต่เราเล็กๆแล้วมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ย เราไม่สามารถจะไปบังคับมันได้ว่าเออแกอย่าแก่นะฉันไม่ชอบแก่นะ มันไม่เชื่อเรา พอเราไม่สบายเราก็ แกอย่าไม่สบายนะฉันไม่ชอบมันก็ไม่ฟังเราเลยไม่ถึงถึงเวลาของมันนะ ถึงเวลาตายมันตาย ห้ามยังไงมันก็ไม่อยู่เพราะเราไม่สามารถจะไปห้ามมันได้เพราะกายนี้มันไม่ใช่ของเรา ให้เราคิดพิจารณาอย่างนี้กายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ เพราะเราทุกวันนี้ที่เรากลัวตายเรากลัวเจ็บเรากลัวแก่ เพราะเราไปยึดมัน จริงๆอ่ะ จิตวิญญาณของเราน่ะเปรียบเสมือนคนอายุสิบหก เราก็จะไม่กลัวตายใดๆทั้งสิ้นพอ พอเราไปยึดกายนี้มากๆพอเราแก่มาเสร็จ ใจเราเหมือนคนอายุสิบหกจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะทำอะไรก็แบบ แม้คนแก่เนี่ยไม่ได้ดังใจ จะหงุดหงิด ทำไมทำไม่ได้ทำไมมันทำไม่ได้ คนแก่นี่จะ ล้มง่ายเพราะว่า ใจมันไปแล้วแต่ขามันไม่ยอมเดินเพราะมันไม่ใช่ของเราเราจะไปตรงนั้นเราจะต้อง จะเดินละเราจะเดินละ อยากจะเดินใจเรานี่เดินไปละ แต่กายมันไม่ยอมเดินตามเรา ทำให้บางทีเราต้องร่างกายเนี่ยมันต้องหกล้มหกลุก บางทีก็แข้งขาก็หัก ด้วยการที่ว่าร่างกายเนี่ยมันมีอายุการใช้งาน จิตวิญญาณไม่ไม่มีอายุการใช้งาน ตอนเนี้ย เรามาฝึกปฏิบัติเนี่ยเรามาฝึกจิต มาฝึกจิต ให้มันรู้ให้ได้ว่ามาแยกกันว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเรานะ เราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยนี่อยู่ กายกับจิตนี่มันคนละส่วนกันแต่มันต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เราจะมานั่งอย่างเงี้ยเราตั้งใจจะมานั่งมาปฏิบัติธรรมเราจะมานั่งสมาธิเนี่ย เราคิดอย่างเดียวไม่ได้ไม่สามารถจะมาได้คิดว่าเออวันนี้เราจะ ไปนั่งสมาธินะใช่ไหม คิดอย่างเดียวมันไม่สำเร็จใช่ไหมเราก็ต้องอาศัยกายนี้ว่าเออวันนี้เราจะไปปฏิบัติธรรมนะเห็นไหมเราก็สั่งกายนี้ ตอนนี้เรายังสั่งมันได้เพราะว่ามันยังไม่แก่ มันแก่ไปทุกวันแหละแต่มันยังไม่แก่ ถึงกับใช้ไม่ได้ตอนนี้มันแก่ยังเรายังใช้มันได้อยู่ ใช้ร่างกายนี้ตอนนี้เราตอนนี้เรายังมี ใช้มันมันยังเชื่อเราอยู่ตอนนี้ เพราะอายุมันอะยังไม่ บางคนก็ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ ใจเรายังใช้กายนี้ได้อยู่ ไปปฏิบัติธรรมนะไปนั่งสมาธินะ มันก็มาตามตามที่เราสั่งมันมา ตอนนี้ถ้าอีกหน่อยแก่กว่านี้ สักแปดสิบไปปฏิบัติธรรมนะวันนี้ มันไม่ฟังเราละมันไม่ไปละ ขามันไม่ยอมเดินละเราก็จะรู้เลย ถึงตอนนั้นนะเราจะรู้เลยว่าโอ้กายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆถ้าเป็นของเราเราก็ต้องสั่งมันได้แกต้องเดินนะแกต้องไปนะ นั่นแก่จนใช้งานไม่ได้ละเราก็จะใช้มันไม่ได้ละ ตอนนี้เราใช้กายนี้ได้ปฏิบัติ ใช้กายเนี้ย ไปทำบุญทำกุศล จิตเราต้องสั่งมัน จิตเราอย่างเดียวเนี่ยเราทำเองไม่ได้ได้แต่คิด อยากจะกิน อาหารอย่างเงี้ยคิดอย่างเดียวไม่อิ่มเราก็ต้องให้กายเนี่ยมันไปหาอาหารมาให้เรา บำรุงร่างกาย เพื่อเราจะได้หายหิว เราก็ต้องใช้กายมันไปหาของกินมาให้เรา เพื่ออะไรเพื่อมาบำรุงกายนี่เหมือนกันถ้ามันไม่มีอาหาร กายนี่มันคิดเองไม่ได้ เพราะมันไม่มีจิตวิญญาณมันก็เป็นธาตุทั้งสี่ มันหิวมันก็ไม่รู้หรอกว่ามันหิว แต่ใจเราเนี่ยมันหิวกายมันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ย เราหาให้มันเราไม่หาให้มันกินเราไม่สั่งมันไปหาของกิน มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแต่คนที่ทุกข์คือเรา เพราะเราไปยึดกายนี้ เขาก็เปรียบเสมือนว่าจิตเราเนี่ยเหมือนไอ้ง่อยทำอะไรไม่ได้ได้แต่คิดแต่ทำไม่ได้ เพราะเป็นง่อย ทำการทำงานไม่ได้เพราะได้แต่คิด แต่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งกายเนี่ย กายนี่ก็เหมือนไอ้บอด คนตาบอดนี่ไปไหนเองไม่ได้ทำเองอะไรเองไม่ได้ มันต้องได้รับคำสั่งจากไอ้ง่อยไอ้ง่อยจะเอาอะไรก็สั่งไอ้บอดไป แกไปหาข้าวมากินนะเนี่ยจะได้หายหิวเพราะฉันหิวอยู่ตอนนี้ ก็เรียกมันไป มันก็มีหน้าที่ทำตามเราแหละ เพราะมันคิดไม่เป็นเพราะมันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นั่นเอง แต่เราเป็นจิตวิญญาณเนี่ยที่มาใส่มันอยู่เราเปรียบเสมือนเป็นไอ้ง่อยเราคิดเก่ง คิดคิดหมดอะคิดได้หมดคิดดีก็ได้คิดชั่วก็ได้ แต่ สิ่งเราทำเองไม่ได้เราคิดได้อย่างเดียว เราก็ต้องสั่งไอ้ใบ้มันมาให้มันไปทำ ถ้าเราสั่ง ถ้าไอ้ง่อยคิดดีก็สั่งไอ้บอด ไปทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีก็คือกุศลทั้งหลาย สั่งไปทำบุญทำบุญทำกุศลมา นั่งสมาธิ ตัวเนี้ยจะทำให้เรา ทำบุญทำกุศลสั่งแล้วก็จิตเราเนี่ยก็คือ คนที่ได้บุญก็คือเราเราคือจิตวิญญาณ วิญญาณที่เราสั่งไปเนี่ยสั่งกายเนี้ย ให้ไปทำบุญไปทำบุญทำกุศลต่างๆจิตเราก็ มีแต่บุญกุศล ถ้าจิตเราไม่ดีไปคิดแต่เรื่องไม่ดีก็คือเรื่องชั่วๆเรื่องอกุศล เราสั่งมันมันไปทำหมดมันทำหมดอ่ะเพราะเราสั่งมัน เพราะจิตเราสั่งมันสั่งกายนี่ไปทำอะไรมันทำหมด มันก็สั่งมันก็ทำตามคำสั่งของเรา แต่คนที่ทุกข์ถ้าเราไปทำผิดศีลอย่างเงี้ยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปฆ่าคนตาย เราสั่งกายนี่ไปทำมันไปทำเหมือนกัน แต่ใครใครที่ทุกข์ก็คือเราคือจิตวิญญาณของเราเนี่ย โดนจับติดคุกติดตารางกายนี้มันก็เฉยๆโดนจับก็จับไปแต่เราเนี่ย ไปยึดกายนี้ใครทุกข์ก็คือเรานี่แหละเป็นคนทุกข์ กายนี้เราสั่งมันไปทำดีมันก็ทำดีไปสั่งไปทำไม่ดีมันก็ทำไม่ดี คนที่ทุกข์ก็คือคนที่ทุกข์ก็คือใจนี้กายมันไม่ทุกข์ เพราะกายมันรับคำสั่งอย่างเดียว เพราะปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายังไม่ ยังแก่ไม่ถึงที่สุดก็คือแก่ที่ยังใช้ได้ สั่งมันไปมันทำหมดอ่ะสั่งมันไปสั่งกายนี่ไปทำไปทำบุญทำกุศลมันทำ สั่งมันไปทำชั่วมันก็ทำเพราะมันคิดเองไม่ได้ เพราะฉะนั้น จิตของเราเนี่ย เราต้องฝึกจิตของเรา ให้เป็นบุญให้กุศลให้เป็นบุญเป็นกุศล ก็คือมาดู ดูลมหายใจ เรามาดูลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธ จนจิตเราสงบ ศีลเราดี สมาธิเราดี ศีลดีเนี่ย ศีลดีเรียกว่าเป็นกุศล ใจเราเป็นกุศลแล้วก็ ให้กายนี้ไปทำสิ่งแต่สิ่งดีๆแต่ถ้าเราจิตเป็นอกุศลจิตเราไม่ดีเราก็จะสั่งกายนี้ไปทำในสิ่งไม่ดี พอไม่ดีติดคุกติดตารางไป ไปลักขโมยของคนอื่นเขา ทำสั่งกายนี้มันไปทำผิด ผิดศีลผิดธรรม ผิดกฎหมายเห็นไหมคนที่ทุกข์คือเรา แต่ถ้าเรามาฝึกจิต จิตเนี่ยให้ดูลมเข้าดูลมออก ให้ดูลมหายใจก่อนแนบแน่น ถ้าเราศีลดีศีลดีเราจะมีสมาธิดี สมาธิดีเราดูลมเข้าลมออกจนจนสามารถทรงฌานได้ ได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาญาณ ตอนนี้อันนั้นศีลดีเราก็จะทำให้เรามีสมาธิดี สมาธิถ้าเรามีสมาธิดี จิตเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำชั่วได้ เห็นไหม อยู่เฉยๆอย่างนี้ถ้าเรา ไม่ได้มีเป็นคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมใจเราก็จะคิด ใจเราเนี่ยมันจะไหลลงที่ต่ำ ของหนักเนี่ยมันจะลงที่ต่ำถ้าเราเป็นคนไม่มีศีลไม่มีธรรมเห็นไหมทำแต่ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายตลอดเห็นไหม ความไม่ดีเนี่ยมันเป็นของหนัก บุญกุศลที่เราทำเนี่ยมันเป็นของเบาเห็นไหม พอเรา กาย ใจของเราอ่ะ มีแต่ บุญแต่กุศลมีศีลเห็นไหมมีสมาธิ พอเรามีสมาธิเราจะเกิดปัญญา ตัวปัญญาตัวเนี้ยให้เรามาคิดพิจารณาว่าโอ้ ให้เรารู้จนได้ว่า กายกับใจเนี่ยมันเป็นคนละส่วนกันนะเห็นไหมเพราะทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรโลภะโทสะโมหะตลอดเนี่ย เพราะเราอะยึดว่ากายนี้เป็นของเรา แล้วก็ทำให้ เอากายไปทำดีมั่งชั่วมั่งแต่ถ้าจิตเราเป็นกุศลเนี่ย จิตเราก็จะมีแต่ความดีเราจะใช้กายไปทำแต่สิ่งดีๆ พอกายไปทำสิ่งดีๆสิ่งดีนั้นก็ย้อนกลับมาที่ใจเหมือนกัน กายนี้มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร จากการทำ เราสั่งมันไปทำอะไรมันก็ไปทำสั่งทำดีมันก็ไปทำมันไม่รู้หรอก ความดีความชั่วเป็นยังไง สั่งมันทำมันทำหมดอะเราสั่งใจเราดีเราสั่งเขาทำดี ผลดีมันก็กลับมาที่ใจเราอีก เราไปทำความชั่ว สั่งกายนี้ไปทำความชั่วกรรมชั่วนั้นก็กลับมาที่ใจเราเหมือนกัน ไม่ว่าดีว่าชั่วมันก็อยู่ที่ใจของเรา เขาถึงบอกว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ว่าเราจะมา ปฏิบัติธรรมก็ตาก็แล้วแต่มานั่งสมาธิก็แล้วแต่ใจของเราเนี่ยสำคัญ ใจของเราที่เป็นบุญเป็นกุศลเราก็สามารถมาปฏิบัติได้ง่ายธรรมะเราก็จะ รู้เรื่องได้ง่ายปฏิบัติง่ายแต่ถ้าใจเราเป็นอกุศล การที่เราจะมา สร้างสมบุญเนี่ยมันน้อยโอกาสน้อยมากเลยที่จะมาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นนะให้เรารู้ว่ากายกับใจเนี่ยมันคนละส่วนกัน ถึงเวลาทุกคนกลัวตายหมดเพราะเราไปยึดกายนี้ว่ามันเป็นของเรา แต่ถ้ามาปฏิบัติจนคิดพิจารณาแล้วว่ากายกับใจนี่มันคนละส่วนกันนะ มันเป็นคนละส่วนกันกายมันตายเราไม่ได้ตาย พอถึงตอนนั้นเราจะมีปัญญา คิดพิจารณา พิจารณาอะไร พอจิต ว่าสงบแล้วมีศีลมีศีลดีจะทำให้สมาธิดี สมาธิดีจะทำให้เกิดปัญญาดี พอเรามานั่งสงบดูลมเข้าลมออกทรงฌานได้แล้วเราก็เอา มาพิเอาคิดพิจารณาตัวตัวคิดพิจารณาตัวเนี้ยมันจะเกิดปัญญาตัวปัญญาตัวเนี้ย จะทำให้เราตัดภพตัดชาติ ตัวปัญญาตัวนี้จะทำให้เรารู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆนะ กายนี้มันเป็นของมันอยู่อย่างเนี้ยเราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยมันอยู่ พอกายนี้มันมีอายุการใช้งาน พอมันหมดใช้การใช้งานเลยไม่ได้ เราก็ไปหาที่อยู่ใหม่ การที่เราจะไปหาบ้านใหม่ ก็เหมือนบางคนก็เปรียบเสมือนว่าบ้าน ร่างกายของเราเหมือนบ้านเช่า เราเช่าถึงเวลาเราก็ต้องคืนเข้าไป คืนเข้าไปก็คือเราตายไป เราก็ต้องไปหาบ้าน บ้านเช่าหลังเนี้ยมันผุพังไปนะเราก็ต้องไปหาบ้านหลังใหม่ เราจะได้บ้านดีไม่ดีมันก็อยู่ที่ใจของเรานะตอนนี้ที่เราสร้างสมไว้ ชาตินี้เราให้ทานมาเยอะไหม เพื่อจะไปต่อในชาติต่อไป ถ้าเรายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานทานมันต้องมี การให้ทาน ทานเนี่ยจะทำให้เรา เกิดมามีความพร้อมมีทรัพย์มีสมบัติ จะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะคล่องตัว ไม่ใช่ว่าโอ้พอจะทำอะไรทีก็ต้องงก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 ไปวิ่งทำการทำงานเห็นไหม ถ้าเรามีทรัพย์สมบัติเนี่ยในทานที่เราให้แต่ ที่เราทำทานเยอะ ทำทานเยอะชาติต่อไปเราเกิดมา อยู่ดีมีสุขอยู่เกิดในครอบครัวที่มีเงินมีทองร่ำรวย บางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีทรัพย์สมบัติรอแล้วเห็นไหม ไปเกิดในคนที่มีพ่อแม่ที่ฐานะดีเห็นไหมเรายังไม่ได้ทำเกิดมาอย่างที่เขาบอกเกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด เกิดมาก็มีทรัพย์สมบัติรออยู่แล้วไม่ต้องมาลำบากตากตรำ จะทำอะไรก็คิดจะทำอะไรก็ทำได้เลย เพราะมีความพร้อมทรัพย์สมบัติเนี่ยแปลว่าความพร้อมมีความพร้อม เราก็ต้องมีทาน มีศีล รักษาศีลดี ไม่ไปไม่ก่อเวรก่อภัยกับใครห้าประการก็คือศีลห้านั่นเอง ศีลดี ศีลเนี่ยเห็นไหมข้อหนึ่งเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็ เกิดมาอาการ ครบสามสิบสอง ไม่มีพิกลไม่พิกลไม่พิการ ร่างกายครบอาการครบสามสิบสอง ไม่ไป ลักขโมยของคนอื่นเขาทรัพย์เราก็อยู่เย็นเป็นสุข แต่ถ้าเราไปลักขโมยคนอื่นในชาติต่อไป เรามีเงินมีทองเมื่อไหร่ก็เกิดอุทกภัย วาตภัย มีโดนยึดทรัพย์ไปมีคนลักขโมยไป น้ำพัดพาไปลมพัดพาไป เพราะเราผิดศีลข้อสองมาก่อน ถ้าเราผิดศีลข้อสาม ทำให้ เกิดเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นทอมเป็นดี้เกิดมา มีผู้หญิงก็มีสามีสามีก็ไปมีเมียมีเมียน้อยไปมีชู้ ผู้ชายมีเมียเมียก็ไปมีชู้ไปมีคนอื่น มีลูกลูกก็ไม่เชื่อฟัง มี ลูกน้องลูกน้องก็ไม่ฟัง ผิดศีลข้อสามมาก่อนนะเราก็จะมี ตาม กรรมของเราที่เราทำไว้แต่ละข้อแต่ละข้อนะ อย่างศีลเราผิดศีลข้อสี่เนี่ยพูดอะไรใครก็ไม่เชื่อ เกิดมาก็ ขนาด ปากก็เหม็นพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อพูด คนนะไม่ ไม่นับไม่ถือ ถ้าเราผิดศีลข้อห้า ข้อห้าเนี่ยดื่มสุรายาเมา ในชาตินี้เกิดมาบางคนเกิดมาปัญญาอ่อน เกิดมาปัญญาอ่อนนะ ครบสามสิบสองแต่ว่าปัญญาอ่อน แต่บางคนก็เกิดมาพิกลพิการเพราะว่าศีลเราไม่ดี ถ้าเรายิ่งถ้าเราได้ปฏิบัติธรรมด้วย ได้มานั่งสมาธิมีมีปัญญาคิดพิจารณา ต่างๆเกิดมาก็จะมีสติปัญญาดี ถ้าเรามีความครบทั้งสามอย่าง เกิดมามีเงินมีทองร่ำรวยอาการครบสามสิบสองหน้าตาสะสวย มีสติปัญญาดี เพราะว่าทำบุญไว้แต่ชาติปางก่อน เพราะเรามีทานมีศีลมีภาวนา ตัวเนี้ยมันจะไปกับเราให้เรา ให้ทำทั้งสามอย่างไปพร้อมๆกัน อย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะเราก็จะในชาติต่อไปเราก็ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า เอาชาติเนี้ยเรารักษาศีลดีเห็นไหมก็ไม่มีเราก็อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าเราศีลเราไม่ดีเห็นไหมเราก็จะอยู่ร้อนนอนทุกข์ ไม่มีใครช่วยเราได้ ไม่ว่าศีลไม่ว่าทานไม่ว่าศีลไม่ว่าภาวนาเนี่ย เราต้องเป็นคนทำเองไม่มีใคร ทำแทนกันไม่ได้พวกนี้ไม่ว่าให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม เราต้องทำของเราเอง ไม่ใช่ว่าสิ่งเออไม่เป็นไรหรอกบางคน ชาตินี้ทานก็ไม่ทำศีลก็ไม่รักษาภาวนาก็ไม่เป็นไม่เอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวตายไปบุญไม่มีตายไปเดี๋ยวลูกๆมันก็ทำให้ ตัวเองยังไม่ทำเลยจะไปหวังน้ำบ่อหน้าให้คนอื่นทำแม้แต่ตัวเรายังไม่ทำเอง ไม่ว่าอะไรก็ตาม ตอนนี้เรายังมีกำลังมีแรงอยู่ ทานศีลภาวนาเนี่ยเราต้องทำของเราเอง เพื่ออะไร เพื่อตัวเราเองไม่ได้เพื่อใครเลยไม่ได้เพื่อคนอื่นเลย ใช่ไหม ทานศีลภาวนาเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะเกิดภพชาติต่อไปนะ เราก็จะได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ อย่างพวกเราเนี่ยบางคนเนี่ยก็เกิดมาเออฐานะดี ครอบครัวที่ดี มีสติปัญญานะเพราะเราสร้างสมมาแต่ชาติปางก่อนมาละ เราจะทำให้ดีอยากจะให้ดีกว่าเดิมเราก็มา สร้างบุญสร้างกุศลต่อ ให้พวกเราไปคิดพิจารณาดูว่าเออกายกับจิตนี่มัน มันอันเดียวกันหรือเปล่า มันมาคู่กัน แต่เป็นคนละส่วนกันมันตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้เราก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ทั้งกายและใจ หรือรูปกับนามเนี่ยเราต้องอาศัยซึ่งกันและกันอยู่เราจะ แต่ให้เราคิดพิจารณาแค่นั้นเองว่ามันเป็นคนละส่วนกันนะ ถึงเวลามันจะตายเราต้อง รับได้ ว่ากายมันตายเราไม่ได้ตาย เราไม่กลัวตายแล้วตอนนี้เพราะเราสร้าง บุญกุศลที่เราจะไปต่อในชาติภพต่อไป เราจะหาบ้านที่ดีกว่าเดิมแล้วตอนนี้เราก็จะไม่กลัวตาย เพราะเรารู้แล้วนี่ว่ากายกับใจนี่มันเป็นคนละส่วนกัน พอเราจิตเราสงบเนี่ยทรงฌานให้ได้ก่อนคิดพิจารณาแยกเป็นอย่าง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  เราคิดพิจารณาได้เราจะเป็นคนมีปัญญา ตามที่ พูดไปว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา ให้เราไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาดู หายใจเข้าพุทหายใจออกโธยืดตัวตรงๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วค่อยๆลืมตาเราจะพักสักครู่